สวัสดีครับ168 VIP นะก็อยู่กับราคา easybet711 ครับท่านผู้ชม 35 เดี๋ยวดูว่าจะมาหรือเปล่า 4-1 เลยนะท่านผู้ชมจังหวะนี้นะ 4-1 นะครับแรกๆมาตั้งรถตั้งบอร์ดเลย น้ำเงินเปิดแรกท่านผู้ชม น้ำเงินเปิดแรกมาดูว่าจะมาหรือเปล่า มี5กับ5ใครได้3ใครได้4อ่ะ อ๋อเราได้3ครับท่านผู้ชม มาแรกสวยๆปะ ไปที่แดง 4K ครับท่านผู้ชม เขาเรียกว่าสายเต็ง มาดูว่าสายเต็งจะมาหรือเปล่า เปิดนี้ขอสวยๆเรื่องงามๆครับท่านผู้ชม6กับ3 9 7เลยว่ะท่านผู้ชม90เลยนะเราโดนนะ2ตัดว่ะท่านผู้ชม โดนไม้เต็งตลอดเนี่ยดูจาก ผมสังเกตด้วยนะ เวลาที่โดนไม้เต็งเลยนะ แดง1น้ำเงิน2ใช่หรือเปล่า อ่ะเวลาหมดแล้วเปิดมา มี2กับกง เขา3นะท่านผู้ชม เราบอดครับ4เรามากกว่า4ปะ นี่ไงมากกว่า4เราเป็น8ครับท่านผู้ชม <laughs> สวย 3K ครับท่านผู้ชม ไปที่น้ำเงิน ไม้นี้ 3K ไปที่น้ำเงินนะ มาดูว่าน้ำเงิน 3K จะมาไหม ถ้ามานี่เพ่นเลยอะ เปิดครับ เวลาหมดแล้วพี่ อ้าว 6กับกุ่งนะครับท่านผู้ชม เรา8เดี๋ยวบอกว่าเขาเปิด9นะ โอเค แยกย้ายเลย <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ